อ้าวพามาชมงานแรกของปีนะครับ เอส เค หกสิบ ปั๊มรถนอกนะครับ เป็นใส่ปั๊ม ตัวนี้ปั๊มนาชีนะครับแต่ที่บ้านเราก็จะเป็นปั๊มคาวานะครับ มาด้วยอาการลูกค้าเรา เปลี่ยนนิ้วเปลี่ยน นิ้วบล็อกเพจวามาแล้วนะครับ นี่ร้อยนิ้วรอยเปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับ มันไม่แรงนะครับ นี่เรามาดูหน้าบล็อกหน้าเพจมันไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ นี่ เราก็จะเก็บงานให้นะครับ นี่ ชูเพจที่เขาไม่ได้เปลี่ยนมาตอนแรกนะครับ ก็เลยจะกัดหัวนิ้วนิดนึงนะครับ นี่มันจะกัดหัวนิ้วเป็นโค้งๆหน่อยข้างๆนะครับ เราก็ บอกให้พี่เขาเปลี่ยนชูเพจนะครับ นี่ให้พี่ให้ลูกค้าเขาหาอะไรเองนะครับ ลูกค้าเขามีร้านอะไรส่วนตัวนะครับ แล้วก็ จะ wrap บล็อก wrap นี่ชาร์ปให้ใหม่นะครับ นี่ชาร์ปเป็นรอยเราก็จะ wrap ให้นะครับ นี่ wrap ชาร์ปให้ เปลี่ยน O-ring ชุดซ่อมประกอบ test ส่งงานตาม step ร้านเรานะครับ อ่ารอชมครับ งานแรกของปีนะครับผม ปั๊ม เอส เค เจ็ดสิบห้า จากห้วยขวางนะครับ เราพร้อมประกอบไปนะครับ นี่ ลูกค้าเปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนนิ้วเปลี่ยนร้อยนิ้วมาแล้วครับ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนซ้ำนะครับ แต่เราก็ wrap ให้ใหม่ครับ นี่มันไม่เข้ากันเราก็เจ็บ เก็บให้เนียนๆครับ test หน้าให้เรียบร้อยนะครับ นี่ step ร้านเรานะครับ หัวนิ้วก็เก็บให้เนียนๆครับ นี่ จากที่มันกินชูเพจมันสึกนะครับ ชูเพจมันสึกเราก็เปลี่ยนชูเพจให้ใหม่นะครับ นี่เราต้องไปล้างหน่อย เก็บหัวนิ้วให้ใหม่ครับผม อ่า แล้วก็ หลังเพจนี่ดู test เสื้อ test เสื้อกลาง test ฝาหลังให้นะครับ นี่ ใช้ได้ครับ wrap เบให้นะครับผม แล้วก็พร้อมประกอบครับ เดี๋ยวประกอบขึ้นเครื่อง test นะครับ ว่ารถดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อะไรใหม่มาแล้วเป็นที่ตัวนี้หรือเปล่านะครับ แต่เราจะ test ส่งให้นะครับ ว่าปั๊มใช้ได้ก่อนนะครับ ว่าทีนี้พี่เขาเข้าไปไล่ตัวรถเอาใหม่นะครับ แต่อาจจะเป็นที่บล็อกก็ได้นะครับ เพราะว่าบล็อกมันมีรอยกินไม่เสมออยู่นะครับ ผมอ่าเดี๋ยวรออีกคลิปก็น่าจะขึ้นเครื่อง test ส่งงานนะครับผม test ส่งปั๊ม เอส เค เจ็ดสิบห้า นะครับ จากห้วยขวางครับ ปั๊มชาร์จ สี่สิบ ได้นะ ปั๊ม control มือตั้งเกินหน่อยก็ได้ เหลือเหลือตั้งเอาเอามาชะลอไว้ห้าสิบก็ได้ โอเคครับผมอ่าเร่งเครื่องเลยครับตอน อันนี้ผ่อนซ้ายมือก่อนนะผ่อนซ้ายมือก่อนครับผม อี พอครับผมพอแล้วเอาสามร้อยห้าสิบพอแล้วไปได้เท่าไหร่ อีกหน่อยอ่าสามร้อยห้าสิบก็ได้แล้วคนนึง อีก อ่าพอครับผมสามร้อยห้าสิบพอ อ่าผ่อนขวามือครับผม อีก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 สามร้อยสามร้อยห้าสิบพอแล้วเอา เอาลงอีกรอบ ขึ้นอีกรอบครับผม อีก โอเค อ่า นิ่งปั๊มชาร์จนิ่งครับผม อ่าส่งงานปั๊ม เอ เค เจ็ดสิบห้า จาก ห้วยขวางนะครับ เป็นลูกแรกของของปีนะครับแต่เสียที่หลังลูกหนึ่งครับติดปัญหาหน่อยหนึ่งครับผม